ทางผู้ประกอบการพยายามให้เหตุผลว่าพอบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดและจริงจังเนี่ยเป็นการทำให้ธุรกิจทำให้การประกอบการทำให้ชีวิตของคนที่ทำเรือประมงเขาต้องสูญเสียชีวิตเดิมไปบางคนเนี่ยพยายามที่จะขายเรือเพราะว่ามองว่าทำแนวตามแนวทางปฏิบัติและโทษที่มันรุนแรงแบบนี้ไม่ได้มันกลายเป็นกับดักในอุตสาหกรรมประมงด้วยหรือไม่แต่ว่าณขณะนี้ทางผู้ประกอบการเองก็มองว่ายังไม่มีสิ่งไหนที่จะพิสูจน์ได้เลยว่าพอปฏิบัติตาม IUU แล้วเนี่ยทำให้ความสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเลมันฟื้นขึ้นหรือไม่แล้วทำให้การส่งออกมันเป็นไปได้ด้วยดีมากน้อยแค่ไหนช่วงนี้พูดคุยเพิ่มเติมกับคุณบรรจง ณแสที่เป็นเครือข่ายภาคประชาชนในนามกลุ่มรักทะเลไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณบรรจงคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณคุณบรรจงสิ่งที่ทางผู้ประกอบการเขากำลังเรียกร้องให้เร่งแก้ไขปัญหา IUU โดยเฉพาะในเรื่องของการลงโทษที่มันค่อนข้างรุนแรงเรื่องของการออกใบอนุญาตเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการแก้ไขตามนั้นมองว่ามันมีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนกับความก้าวหน้าทั้งหมดที่เคยทำมาได้ในในระยะเวลาเก้าปีที่ผ่านมานะคะ
ผมผมคิดว่าเรื่องนี้เราเรามีเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจสองเรื่องคือหนึ่งเรื่อง IUU
ค่ะ
เรื่อง IUU ที่จริงๆเป็นเรื่องของสหภาพยุโรปใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นมาตรการของ เอฟ เอ โอ แต่เดิมที่เขาเรียกว่า Code of Conduct ที่เขาพูดถึงเรื่องความมั่นคงทางอาหาร
ค่ะ
ค่ะ
ว่า ทะเลเนี่ยเป็นแหล่งอาหารโปรตีนที่ใหญ่สุดของมนุษยชาติคือ เอฟ เอ โอ ก็จะมองภาพรวมก่อนทีนี้เนี่ย อี ยู เขาก็เลยใช้มาตรการตรงนี้เนี่ยมาเป็นกรอบ สำหรับ สมาชิกในประเทศของเขาว่า
ค่ะ
ถ้าใช้แรงงานถ้าถ้าทำลายพันธุ์สัตว์น้ำไม่อ่อนพวกนี้เนี่ยเขาจะมีมาตรการในการห้ามสินค้าประมงเนี่ย
อืม ค่ะ
เข้าสหภาพยุโรป ทีนี้ถ้าเราดูตัวเลขเนี่ยไอ้สินค้าประมงที่ ที่เกี่ยวข้องกับประมงที่เข้าสหภาพยุโรปมันก็ประมาณสามแสนล้านต่อปีใช่ไหม
ค่ะ
มีกุ้งมีอาหารสุนัขมีทูด้งทูน่าอะไรนี่นะฮะซึ่งก็เป็นมูลค่ามโหฬารเพราะฉะนั้น รัฐบาลก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนี้ก็ต้อง ต้องลดใบแดง จาก IUU ไว้ได้เพื่อรักษา เกษตรกรส่วนใหญ่เช่นทำนากุ้งหรืออุตสาหกรรมที่เขา ไม่ทำลายพันธุ์สัตว์น้ำใบอ่อนเช่นทูน่าหรืออาหารสุนัขอาหารแมวเนี่ยครับซึ่งเป็น
ค่ะ
มูลค่าค่อนข้างเยอะอันนี้คือคือที่มา
ค่ะ
ทีนี้พอเรามาดู การทำประมงในบ้านเราเนี่ย สามสี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยบริหารจัดการทรัพยากร ทะเลที่เอาหลักวิชาการมาเป็นตัวตั้ง
อืม
มันก็เกิดภาวะที่เราเรียกว่าเราจับพันธุ์สัตว์น้ำเกินศักยภาพของทะเลหรือที่เราเรียกว่า
ค่ะ
overfishing ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ดูตัวเลขต่อไปว่า อาชีพประมงเนี่ย เราแยกเป็นสองส่วนคือประมงพาณิชย์กับประมงพื้นบ้านประมงพาณิชย์เนี่ยถ้าดูตามสถิติยังมีอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชุมชนประมงชายฝั่งใน ยี่สิบสอง จังหวัดเนี่ย มีประชากรมโหฬารที่ อาศัยฐานทรัพยากรทะเลเนี่ยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเขาเพราะทิศทางนี้จึงเป็นทิศทางที่ถูกต้องว่า ถ้าปล่อยให้มีการทำร้ายทะเลอย่างนี้เนี่ยคน ยี่สิบสอง จังหวัดที่ติดชายฝั่งเนี่ยจะสูญเสียอาชีพ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องแหล่งอาหารโปรตีนจากทะเลที่จะต้องถูกนำเข้ามาอะไรแล้วแต่เนี่ยฉะนั้น มาตรการที่รัฐบาลไทยออกพรกประมงสองห้าห้าแปดที่ค่อนข้างจะรุนแรง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะในยุคนั้นเนี่ยเรามีเรือเถื่อนเรือสวมทะเบียนใช่ไหมครับแล้วก็ออกพรกประมงมาบางมาตราก็ถูก กีดกันจนไม่สามารถปฏิบัติการได้อายกตัวอย่างเช่นมาตราห้าสิบเจ็ด ใช่ไหมฮะที่ให้รัฐมนตรีประกาศบอกว่าพันธุ์สัตว์น้ำไม่อ่อนกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะ ขึ้นเรือได้จนถึงวันนี้ แปดเก้า ปีเนี่ยรัฐมนตรีไม่ยอมประกาศ
อืม
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเป็นแรงกดดันจากประมงพาณิชย์ใช่ไหมเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าประกาศบอกว่าถ้าจับลูกปูม้าขึ้นมาสัตว์น้ำเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยขึ้นมาเนี่ย คุณต้องถูกมาตรการลงโทษเพราะฉะนั้น ปัญหาการใช้เครื่องมือ ประมงบ้านเรามีอยู่สามตัวอวนรุนอวนลากเรือปั่นไฟซึ่งอวนรุนก็โดนมาตราสี่สี่ยกเลิกไปแล้วก็เหลืออวนลากกับเรือปั่นไฟเรือปั่นไฟเนี่ยที่จับลูกปลาทูเล็กๆอะฮะมา
ค่ะ
ค่ะ
ตากขายเนี่ย
ค่ะ
วัดไม่ไม่ถูก การบริหารจัดการก็เลยทำให้ ไอ การทำลายพันธุ์สัตว์น้ำไม่อ่อนยังเกิดอยู่ทุกขณะ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็นี่ก็ ที่เรียกร้องว่าโทษรุนแรงไปเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
เราก็ต้องมาดูว่า เป็นมาตรการที่ต้องการจะรักษาแหล่งทรัพยากรทะเลเอาไว้ให้กับคนส่วนใหญ่หรือผู้บริโภค
อืม
ทีนี้ดูเหมือนว่าการบังคับใช้กฎหมายก็ยังไม่ได้ทำได้ทุกตัวบทมาตรานะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประมงพาณิชย์ควรจะ
โทษรุนแรงก็อาจจะไม่ได้มีผลกับสภาพปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะ
ใช่ใช่
แต่ทีนี้ค่ะ มีมีแนวคิดว่าอยากจะให้แก้บทลงโทษให้มันเบาลงค่ะ แล้วก็บางมาตราเนี่ยอาจจะอยากจะให้มองไปที่ตัวเรือมากกว่าตัวคน เช่นการขอใบอนุญาตค่ะคุณบรรจง แต่เดิมเนี่ยมองว่าถ้าคนมาขอใบอนุญาตก็คือผู้ประกอบการเนี่ยไม่มีคุณสมบัติหรือเคยทำผิดแบบนี้จะไม่ได้รับใบอนุญาต แต่แนวคิดใหม่ที่อยากจะนำมาสู่การปรับแก้ปัญหาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าอยากจะให้พุ่งเป้าไปที่ประวัติเรือค่ะ ว่าถ้าเรือลำไหนถูกนำไปใช้ผิดกฎหมายแล้วเอาแบบนี้เรือลำนี้จะไม่สามารถนำมาจดทะเบียนได้ แล้วแบบนี้เนี่ยการแก้ไขแบบนี้มันเหมาะสมไหมคะ
อันนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคือในต่างประเทศในเยอรมันในอังกฤษเนี่ยเขาก็มีอวนลากนี่เรามาพูดเรื่องโทษอย่างเดียวไม่ได้เราต้องพูดถึงการขยายตาอวนที่ไม่จับเอาพันธุ์
อืม
สัตว์น้ำตัวเล็กๆจับเฉพาะตัวใหญ่ใช่ไหมฮะ มันเรามาพูดแค่ว่าโอเคเอาเจ้าของเรือควรจะมีเรือได้กี่ลำควรจะมีอวนลากเดี่ยวลากคู่อันนั้นมันมันพูดแค่แค่ภาพรวมแต่ในรายละเอียด ที่ เป็นเครื่องมือทำลายพันธุ์สัตว์น้ำวัยอ่อนเนี่ย
ค่ะ
มันต้องพูดถึงการขยายตาอวนขยายเขตน่านน้ำให้กับประมงพื้นบ้าน
อืม
ที่ต่างหากที่เป็นหัวใจของ ของที่เราไปเซ็นเอาไว้
อื
เอส ดี จีใช่ไหมฮะท่านนายก
ม
ค่ะ
ก็ไปเซ็นเอาไว้การพัฒนาที่ยั่งยืน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การปรับปรุงกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่ามันจะนำไปสู่การฟื้นฟูทะเลไทยให้
ค่ะ
อุดมสมบูรณ์กับเป็นแหล่งอาชีพแหล่งรายได้ของคนส่วนใหญ่หรือไม่
ค่ะ
นั่นคือประเด็นสำคัญฮะ
ค่ะ คุณบรรจงแล้วแล้วที่ผ่านมาในในระยะ แปดเก้า ปีที่ผ่านมาที่พยายามแก้ไขจนสามารถที่จะปลดธงแดงจาก IUU ไปได้แล้วเนี่ย โดยรวมทรัพยากรทางทะเลมันฟื้นคืนได้จริงตามที่มีการตั้งเป้าเอาไว้หรือเปล่าคะ
ผมทำงานกับชาวประมงพื้นบ้านมาสี่สิบกว่าปีนะแล้วผมคิดว่า เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องพูดตรงไปตรงมาว่าไอ้ตรงนี้เป็นคุณูปการของของรัฐบาลนะ
ค่ะ
ที่ที่สามารถที่จะ ปลดใบแดงได้แล้วก็มีมาตรการต่างๆที่ควบคุมเครื่องมือทำลายล้างใช่ไหมฮะ
ค่ะ
รวมทั้งไอ้ port in port out มีการตรวจเช็คละเอียดเนี่ยนะมันส่งผลให้ชุมชนประมงชายฝั่งโดยเฉพาะพื้นที่ที่พวกผมทำงานด้วยเห็นชัดเลยฮะ
อา
เห็นชัดว่าพันธุ์สัตว์น้ำเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมีปลาตัวใหญ่ๆมากขึ้นปลาบางชนิดมันหายไปแล้วก็กลับมาอันนี้เป็นตัวชี้วัดที่ดี
ค่ะ อืม ค่ะ
เพียงแต่ระบบการบริหารจัดการของกรมประมงในอนาคตเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องวางเป้าว่า เราจะพัฒนาสู่ความยั่งยืนด้วยมาตรการอะไรบ้างไม่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
พิจารณาเฉพาะเรื่องกฎหมายที่ประมงพาณิชย์ได้รับผลกระทบ
อืม
ค่ะ
เพียงเท่านั้นเพราะคน
ค่ะ
ที่ทำประมงพาณิชย์นี่แค่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
รัฐบาลของคุณเศรษฐานี่ก็ต้องคิดถึงเรื่องความยั่งยืนของท้องทะเลคิดถึงแหล่งอาหารโปรตีนของลูกของหลานในในในบ้านเราที่เราโชคดีที่เรามีทะเลในเขตร้อนมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมีพันธุ์สัตว์น้ำเยอะแยะไปหมด แต่เราไม่บริหารจัดการปล่อยให้มีการจับพันธุ์สัตว์น้ำตัวเล็กตัวน้อยไปเป็น
ค่ะ อืม
ปลาป่นอะไรพวกนี้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเอางานวิชาการมาดูการผลิตปลาป่นแต่ละกิโลเนี่ยมันต้องใช้พันธุ์สัตว์น้ำไม่อ่อน หกถึงเจ็ด กิโลปีหนึ่งเราสามแสนตันเราส่งออกไอ้พวกนี้มันจะทำให้เห็นเลยว่าที่ทะเลวิกฤตเนี่ยเพราะเราไม่เคยบริหารจัดการทรัพยากรทะเลแบบวิทยาศาสตร์
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
เราบริหารจัดการทะเลตามหัวคะแนนของพรรคการเมืองซึ่งอย่างนี้เนี่ยมันมันมันหมดยุคแล้วฮะผมคิดว่ามันหมดยุคแล้ว
ค่ะ ค่ะ คุณบรรจงคะ ถ้าเราจะมองในอีกด้านหนึ่งค่ะ คือฝั่งประมงพื้นบ้านซึ่งเป็นกลุ่มที่มีสัดส่วนของผู้ประกอบการที่มากกว่าเรือประมงพาณิชย์ก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฝั่งพื้นบ้านก็อยากจะได้พื้นที่ทำมาหากินที่เพิ่มมากขึ้น แล้วฝั่งประมงพาณิชย์ล่ะคะที่เขาผูกโยงกับธุรกิจอื่นๆในอุตสาหกรรมสัตว์น้ำเพื่อการส่งออก ถึงแม้สัดส่วนจะดูน้อย แต่มูลค่าก็เยอะค่ะ การจัดสรรเพื่อให้มันมีความเป็นธรรม โดยที่ไม่มองว่ากฎหมายยาแรงจะเป็นทางออกแต่เพียงเรื่องเดียว จะต้องหารือกันยังไงดีคะ
ผมคิดว่าเรามาวางเป้าหมายร่วมกันก่อน เป้าหมายที่ว่าก็คือว่ายึดเอาความยั่งยืน ของการพัฒนาเป็นเป้าหมายใช่ไหมครับเพราะทะเลถ้าจะทำให้ยั่งยืนเนี่ยมันจะมี งานวิชาการหรือแนวทางในการจะนำไปสู่ความยั่งยืนเนี่ยหลากหลายวิธีการเครื่องมือประมงที่ทำลายล้างของประมงพื้นบ้านก็มีไทตู้ไอโง่ที่จับปันสันเล็กเนี่ยใช่ไหมทีนี้
ค่ะ
ประมงขนาดใหญ่ที่ทำลายล้างสูงเนี่ยก็ต้องมาพูดถึงเรื่องการขยายตาอวนการออกไปนอกเขตน่านน้ำที่พอเหมาะกับ จับปัดจับ พันธุ์สัตว์น้ำขนาดใหญ่ไม่ใช่จับตัวเล็กๆไอ้พวกนี้มันทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
การพูดแค่เรื่องยาแรงอย่างเดียวมันจึงไม่พอสำหรับการฟื้นฟูทะเลไทยให้ยั่งยืนนะฮะผมคิดว่ามันต้องดูครบวงจร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แน่นอนไอ้ จี ดี พี ส่วนหนึ่งที่ออกมาจากประมงพาณิชย์เนี่ย ที่ส่งออกมากเนี่ยถ้าเราไปดูจริงๆแล้วเนี่ย ทูน่ากระป๋องคือคือเป็นธุรกิจปลากระป๋องของไทยซึ่ง ทำรายได้กับประเทศเยอะแต่ปลาทูน่านี่มันเป็นปลาจากนอกน่านน้ำจับโดยเรือใหญ่ขนาดใหญ่อวนตาใหญ่มันไม่ได้หมายถึงไอ้ประมงพาณิชย์บ้านใช้อวนลากเดี่ยวลาก
ค่ะ ในพื้นที่เท่านั้นนะคะ
อืม
ค่ะ เอาล่ะค่ะคงจะมีอีก
ใช่แล้วก็ ถ้าเปอร์เซ็นต์คือการปะปน
ค่ะ คงจะเป็นในอีกมิติหนึ่งของปัญหาที่ต้องมาคลี่กันนะคะ คุยกันแบบตรงไปตรงมาถึงทรัพยากรที่เรามีจริงๆ กับเหตุผลในเรื่องของการส่งออกการดูแลเรื่องของความยั่งยืนให้มันเสมอภาคเท่าๆกัน ขอบคุณคุณบรรจงมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ